เฮ้ย กวนตีนไอ้สัตว์ กูรู้มึงเห็น แล้วแกล้งทำเป็นไม่เห็นอีก สวัสดีครับผมในเคโฮเคเคโฮเคเคเบเบนซอยและกูก็ไงชื่อชาเฮทุกคนครับวันนี้ผมอยากจะมาถามทุกคนครับว่าบ้านของทุกคนที่อยู่กันปัจจุบันเนี่ยอยู่กันมานานแล้วกี่ปีครับสำหรับบ้านผมนะคือบ้านเนี้ยอยู่มาตั้งแต่ก่อนผมเกิดอีกน่าจะมีอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วและถ้าเกิดวันหนึ่งเราเห็นคนที่เราไม่เคยรู้จักอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกับเราเราจะทำยังไงครับแบบตื่นขึ้นมากลางดึกเห็นคนเดินอยู่บนบันไดชั้นสองรูปร่างหน้าตาทรงผมดูไม่ใช่คนที่เรารู้จักไม่ใช่คนในบ้านไม่ใช่ญาติเราขนลุกเลยใช่ไหมครับและเกมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้เป็นเกมที่มีเนื้อหาแบบนั้นครับเกมนี้มีชื่อว่า Hush หรือชื่อไทย Fuck Oh fuck me oh ทะลึ่ง ไม่ใช่ ฟักในที่นี้หมายถึงฟักไข่หรือว่าฟักตัวอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ Oh fuck me อุบาท เอาเป็นว่ามันเป็นเกมสยองขวัญเกมผีอะไรทำนองนั้นนั่นแหละก็ดูกันด้วยนะครับผมกราบตีนนะที่ <laughs> ก่อนเข้าไปดูกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมซับแนวผมด้วยนะครับ ไปดูกันเลย Oh fuck me เชี่ย ดู sound สิครับได้ยิน sound นี้แล้วนึกถึง God of War ไหเขย่าอะไหแตกแพะโอเคนี่คือห้องของผมนะครับผมห้องที่ผมนอนมาเป็นเวลายี่สิบห้าปีนะครับผมอยู่มานานแล้วครับและบ้านหลังนี้ก็มีอายุมากกว่าตัวผมอีกโอ้โหทำไมพื้นบ้านเนี่ยมีตู้เซฟครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับเพราะว่ากูก็เนียนว่ากูอยู่ที่นี่มานานแล้วแต่จริงๆกูเพิ่งมาอยู่ อ๋อตู้เซฟจะเป็นบอก quest แล้วใครไอ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนสามสิบสี่นาทีครับผมและตรงนี้มีไดอารี่ มาเริ่มที่วันแรกครับผมฉันตื่นขึ้นมาเพื่อตามหาไอ้ hatch เนี่ยแปลว่า fuck นะครับซึ่งอะไรอะรังนกหรือเปล่าแบบว่านกมาทำรังที่บ้านอะไรงี้หรือเปล่า วันที่สองครับผมส่วนหนึ่งของบ้านเนี่ยไม่มีพลังงานครับผมแล้วก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อเลยและทำไมมันถึงมืดตลอดเวลาอ้าว มันมีคนประหลาดอยู่นอกบ้านของฉันรู้สึกอันตรายมากเลย วันที่สี่ครับผมฉันต้องไปเช็คเราเตอร์อีกแล้วต้องมีพลังงานนะครับเพื่อออกไปจากบ้านโอเคประมาณนี้ อันนี้คือไดอารี่ของเรานะครับ อ่ะเราออกไปดีกว่าเราไปเช็คเราเตอร์กันดีกว่านะครับผม โอ้ ใครมาเขียนอะไรบนกำแพงวะเนี่ย ต้องตามหา flashlight ครับผม อ๋ออยู่ใน washroom ห้องซักผ้าเหรอ อ๋อมีการติดโปสเตอร์ด้วย โอ้บ้านเรามีหลายห้องแฮะ อันนี้ห้องอะไร โอ้มืดมากครับมองอะไรไม่เห็นเลยเฮ้ย ใครไอ เฮ้ยเนี่ยนกเสียงนก อ๋อ แอบได้ โอ้แล้วก็แง้มมาดูได้ด้วย แอบในถังขยะนะครับผม โอ้บ้านมึงตั้งถังขยะใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อ นี่ต้องมีกุญแจนะครับผม ภารกิจแรกต้องตามหา flashlight ครับ เพราะมืดเหลือเกิน น่าอยู่ชั้นล่างปะ ที่คิดนะ เออ เขาคงไม่ตั้งเครื่องซักผ้าไว้ชั้นบนหรอก สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ ห้องนี้หรือเปล่า อันนี้ห้องครัวนะฮะ มีเสียงน้ำด้วย โอ้ ทีวี มีรีโมททีวีตรงนี้ โอ้ย นี่เราเตอร์นี่ไง อินเทอร์เน็ตใช้งานไม่ได้ ทำไมมึงไม่ใช้ สี่จี ล่ะ สี่ ห้าจี ก็ได้ สวัสดีครับ เนี่ย เสียงนก นกมาทำรังแถวนี้ อันนี้ก็มีล็อกเกอร์อีกแล้ว และไหนว่าห้องซักผ้า เฮ้ย นี่ป่ะ ใช่ป่ะ แล้วมันกระตุก มึงโหลดอะไร เนี่ยเครื่องซักผ้า โอเค ได้ flashlight มาแล้วครับผม โอเค เปิดไฟฉายนะครับ อ๋อ อันนี้ห้องน้ำ อาบน้ำ เฮ้ย เสียงอะไรวะ What the fuck อ๋อ ปลดล็อกตู้เก็บของทองคำอ่ะไม่ใช่ เขาให้เราไปเปิดตู้นั้นที่ชั้นสองครับผม โอเค ชั้นสองสยองขวัญ ก็ไปสิครับ ตู้มันอยู่ทางไหน เฮ้ย เสียงอะไรวะ ทำไมมีออร่า สมจริงสัสๆมีออร่าด้วย อ๋อ ค้นหาว่ามีอะไรหรือเปล่า ก็ไม่มีอ่ะ โอเค เราต้องไปหาที่อื่นต่อ อืม ต้องไปหาอาหารครับผม ก็น่าจะอยู่ที่ห้องครัวเนาะ เนี่ยห้องครัว นี่ไง use item เฮ้ย ใช้เนี่ยเหรอ อ๋อ เปิด หิว ตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะว่าหิว อ๋อ มากินปลากระป๋อง ปลากระป๋อง ปลากระป๋องโลซ่า ใช่ไหม ยากิโทริ เอ้า ใครมากดกิ่งวะเนี่ย อ๋อ มีคนมาส่งของ เอาว่าไงครับ อ๋อ มีแพ็กเกจมาส่ง โอเค เดี๋ยวผมกำลังไปครับ รอแป๊บ อีกหนึ่งชั่วโมงผมไปนะครับ ไหนละหน้าบ้านกูอยู่ไหนวะเนี่ย อะ ตรงนี้ปะ ไม่น่าใช่ เอ๊ะ หรือว่าใช่วะ ลองดู ใช่ปะ ใช่ปะ เอาไม่ใช่ เอ้า แล้วล็อกทำไมล่ะ เฮ้ย ฮะ มึงใคร มึงใครก่อน มึงเปิดเข้ามาได้ไง ขอโทษที่เสียมารยาทนะครับที่พูดคำหยาบ กูตกใจ แล้วดูสีหน้า ตาเหลือกด้วยนะ โอเค ขอบคุณที่เอาของมาส่งนะครับ เป็นกล่องอะไรก็ไม่รู้ กูไม่ได้สั่งเลย ขอโทษนะครับ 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 แล้วมึงสั่นหน้าอย่างเงี้ยทำไม มึงเป็นอะไร อะไรของมึงเดี๋ยวก็หยิกหัวนม หาอะไรมาอุดปากแม่งดิ เอารองเท้าได้ไหม วางไว้ตรงนี้ อ่าวาง กองเปล่า มึงมาส่งอะไรกูถามก่อน หัวเราะ คิดว่าตลกเหรอฮะ ส่งของมาแต่ข้างในไม่มีอะไร เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย ใครวะน่า เฮ้ย ซ่อนในล็อกเกอร์ เฮ้ย มันลงมาแล้ว มึงใครก่อน เธอเป็นคนเดียวที่ไม่ควรเสียใจ อะไร นั่นมันเป็นใคร ใครวะมาอยู่ในบ้านกูเนี่ย คนที่บ้านกูก็ไม่น่าจะมีคนอย่างมึงกันนะ แล้วแล้วกูออกได้ยังอะ ออก เฮ้ยโอ้ มึงใครวะเนี่ย ใส่เสื้อชมพู คิดว่าแอบแบลน่ารักมากเหรอฮะ กูจะเจอกับมึงไหมเนี่ย เขาปล่อยมาซ่อมเหลาเตอร์ โอ้ยเอ้ยมันเดินมาแล้ว กูจุกวน กูวน อืม มาดิ มาดิ มึงเดินมาทางนี้ใช่ไหมกูวน กูวน โอ้โห แล้วดูสาวแม่งสยองขวัญเหลือเกิน <gasps> มึงด่าเกิดอ่ะ นี่กูแอบในนี้เลย นี่ เป็นไง แล้วกูแง้มดู แบบชอบเล่นซ่อนแอบใช่ไหมล่ะอุ๊ยมันเดินใกล้เหรอ ไหนอะ ไม่เห็นมีเลย มาเด้ ก็เข้ามาเด้ Come on Come on มาอ่านมาบุกบ้านกู ไม่รู้ซะแล้วว่ากูเป็นใคร กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูเป็นใคร กูเลยถามมึง อ๋อว้าว ใครวะเนี่ยเฮีย แอบเข้ามาในบ้าน มึงอยู่กินมาหลายสิบปีแล้วใช่ไหมที่บ้านหลังนี้ กูซ่อมเราเตอร์แป๊บ อย่าเพิ่งมานะไอสัตว์ อย่าเพิ่งมานะ แม่ง จ่ายค่าน้ำค่าไฟบ้างหรือเปล่าฮะ มาอยู่เนี่ยฮะ หน้าด้าน ทุเรศ อุบาทชาชั่ว อ่า ซ่อมเสร็จแล้ว กลับไปที่ห้อง ได้เลยครับผม กลับแน่นอน อุ้ย มันอยู่ชั้นสอง มันอยู่แถวห้องเรา มันเห็นเราหรือเปล่า เฮ้ย มันเห็นว่ะ เชี่ยมันลงมาแล้ว มันลงมาแล้ว มันจะเอากู มันจะเอากู ได้เลย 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 แอบดิครับ อุ้ย ชาวเสียงมันเดินตึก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 ทำไมกูต้องกลัวมันวะ บ้านก็บ้านกูปะ ตะกะอะไร บอกชื่อแซงมา ขึ้นไปชั้นบน มึงมึงลงมาชั้นล่าง อุ้ยมึงยังอยู่ชั้นบน พี่อยู่ข้างล่าง น้องอยู่ข้างบน แล้วไงต่อ อันไหนห้องกูวะเนี่ย เหี้ยบ้านก็บ้านกูเสือกลืม เงามันอยู่ตรงนี้ ไอ้เหี้ย ว้ายว้าย เฮ้ย ไม่เห็น เนียนถือว่าเนียนอยู่ อ่า เนียนปะล่ะวะ เฮ้ย กวนตีนไอ้สัตว์ กูรู้มึงเห็นแล้วแกล้งทำเป็นไม่เห็นนี่ เดินมาเดินกลับด้วยนะ กลัวส้นตีนสัสๆเอามันยังอยู่อีกเหรอวะ ไปได้แล้วไอ้เหี้ย อย่าเดินกลับมา มึงต้องเดินเป็นแพทเทิร์น อุ้ย ว้าวปิดดิ เกิดอะไรขึ้นอ๋อกลับมานอนอันนี้หน้ากูเหรอ อุ้ย เฮ้ย มันขึ้นมาจากเซฟด้านล่าง ค่อยๆคลืบคลาน อ๋อเฮ้ย อะไรของมึง คิดว่ากลัวเหรอ ไม่กลัว แค่ตกใจเฉยๆ โอเค โหที่แท้มึงนอนในนี้นี่เอง โอ้โห และไดอารี่มี day ห้าแล้วครับผมวันที่ห้าฮะวันนี้มีผู้หญิงประหลาดคนหนึ่งเข้ามาในบ้านของฉันแล้วก็ไล่ล่าฉันเธอเข้ามาในห้องของฉันฉันถ่ายรูปลังนั้นไว้เผื่อกรณีฉุกเฉิน hatch มันแปลว่าอะไรหรือว่าจริงๆแล้วมันแปลว่าตรงนี้เหรอที่ซ่อนตัวเหรอ ใช่ปะ มันวิ่งเหรอวะนะ ตามหากล้องครับ แล้วกล้องอยู่ไหนอะ โอเคโอคาเมรา อ๋อห้องพี่ชาย แล้วพี่ชายอยู่ห้องไหนล่ะ อันนี้ไม่น่าใช่ห้องพี่ชายฉัน และฉันมีพี่สาวหรือเปล่า อีนั่นใช่พี่สาวกูหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเป็นพี่สาวที่กูหลงลืมไปเราอาจจะเป็นอัลไซเมอร์ อุ้ยนี่ไงเจอแล้วปิดประตูก่อนอืม หมาก็เห่า ถ้าไม่มีอุปกรณ์ เฮ้ยนี่ไงกุญแจเจอแล้วโอเคเรียบร้อยเปิดเลยครับ ค่อยๆคุยของของพี่ชายขอกล้องหน่อยนะครับ อ่าเพราะเราต้องการกล้องมาถ่ายครับ อ่าต้องไปเช็คเบรกเกอร์ครับ เพราะว่ามันไฟดับเหรอ ไฟบางส่วนใช่ไหมที่เขาเล่า เฮ้ย อะไรเฮียตกใจ เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นอ้าตัวเฮียอะไรวะเนี่ย แอบ คน คนหรือเปล่า มันเริ่มชักกำเริบเสบสารแล้วนะอีนี่ I'm home ใคร แม่เหรอครับ เฮ้ย พี่พี่ครับสวัสดีครับพี่ โอโอนี่จัง อันนี้กี่ อ้าวพี่ครับ ว่าไงครับขอโทษที่เอ่อเข้ามาในห้องพอดีว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งใครก็ไม่รู้มันมาอยู่ในบ้านเราครับพี่ เธอเข้ามาใส่ชุดสีชมพูด้วยครับพี่แบบพี่พี่ชอบเลยสเปคพี่เลยผมยาวหุ่นดี แฟนพี่หรือเปล่า โอ้โห นานมากแล้วนะเนี่ย แกดูไม่ดีเลยอะเป็นไรหรือเปล่ายังไงก็เถอะทำไมไฟฟ้าใช้งานไม่ได้อะรู้อะไรหรือเปล่าว่าทำไมมันถึงใช้งานไม่ได้ล่ะ โอเคได้ครับพี่เดี๋ยวผมไปเช็คเบรกเกอร์ให้นะครับ ตอนนี้ไฟที่บ้านเรามีปัญหาไม่รู้เพราะอะไร เราไม่ได้จ่ายค่าไฟหรือเปล่าครับหรือว่าอีนั่น ปิดประตูดังนะพี่โกรธอะไรผมหรือเปล่าขอโทษที่ล่วงเกินเข้ามาในห้องพี่นะครับ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆแค่อยากจะเอากล้อง เอากล้องมาถ่ายอีนั่นครับเป็นหลักฐาน เอาให้ชัดไปเลย มาดิ อยู่ไหน เบเกอร์ก็น่าจะอยู่ด้านล่างถูกไหม เฮ้ย เฮ้ยเสียงมันเดิน ไหนวะ เบเกอร์ที่ว่าหรือว่าจะเป็นรองเท้าเบเกอร์สั่งได้ดังใจ โฆษณาก็มา เฮ้ย แค่เธอยิ้มมา โอเคมันอยู่ด้านล่างครับ ล่อมันขึ้นมาด้านบน มันขึ้นปะ น่าจะขึ้นมาฮะ ขึ้นมาจริงด้วย อ่ามันเดินตามเรามาแล้วครับตึ๊ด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 กูวิ่งดิตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดรอพ่อมาแต่ริบบิ้นเหรอวิ่งก่อน ซ่อนอ่า ไม่ได้แดก แหมสาวไล่ล่าระทึกเหลือเกิน น่ากลัวจริงๆ ไปยังออกไปแล้วโอเคกูขึ้นมา มาดิ เธอเดินมาหาทำหน้าเบี้ยวเธอบิดกระเจียวเยี่ยวไม่ออกเธอตกกระไดคุยทะเลาะไม่บอกกัน เฮ้ย นี่กูซ่อนต่อหน้าไอ้ควายไม่ได้แดกกูอย่าเปิดนะไอ้สัตว์กูเตือนอย่าเปิดถ้าเปิดมึงต้องจ่ายตังค่า บ้านมึงรวยว่างั้นเถอะ รวยมากทำไมไม่ไปหาบ้านอยู่เองไอ้ควาย อุตส่าห์เตือนบอกว่าอย่ามานะ โอ้โหหน้าด้านจริงๆหน้าด้านจริงๆกูถามจริง กูถามจริงกูหน้าด้านเหมือนกันอ่ากูแอบที่เดิม ให้มันรู้ ไม่เจอกู อ่าแอบไว้ก็อย่างเงี้ยแหละ โอ้ย โอเคมันไปทางนี้ละเรารีบซ่อมโอ้ยซ่อมต่อได้โอ้โหโคตรดีเลยไม่ต้องเริ่มใหม่หมด มายังเฮ้ยจะมาทำไมให้อายบ้านนะละหนวลน้อง ที่เดิม ครั้งนี้ไม่รู้ คนโง่มันก็ยังต้องโง่อยู่วันยังค่ำถูกไหม ไอ้ควาย ควาย อีโง่ นี่กูซ่อมต่อหน้ามึงนี่เป็นไงล่ะเทปะล่ะ เฮ้ยมันหายไปไหนวะ เบเกอร์ใช้งานไม่ได้แล้วให้ไปไหนล่ะ กลับไปที่ห้อง อุ้ยแม่งดัก อีนี่ดัก กูก็อ้อมไปอีกฝั่งมาดิมึงมาดิเฮ้ยงงควาย วาร์ปไม่ได้หรอกเชื่อกูป่ะ วาร์ปไม่ได้เดินก็ช้าอีโง่ ไม่ได้แดกกูหรอกวาร์ปก็ไม่เป็นถูกไหม วาร์ปไม่ได้นี่ห้องกูเปล่า เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ วนก่อนวนก่อน กูเข้าห้องมาเฮ้ยวิ่งไวขึ้นเรื่อยๆไอ้เหี้ย เดินก็ช้าอีโง่ไม่ได้แดกกู เฮ้อ เฮ้อ นี่แอบดูอุ้ยมาอยู่กันแล้วเอ้ย นี่ ขอโทษครับที่กวนตีน กูซ่อมต่อหน้ามึง เร็วๆรีบๆซ่อม ถึงมึงจะไม่ได้เกิดมาเป็นช่างไฟแต่กูขอ สักนิด ขอให้มึงได้เป็นในวันนี้ โอเคกลับห้อง และแม่งดักหน้าห้อง เอ้ยไม่ดักว่ารอบนี้รอด รอด โอเคกลับไป ปิดดิปิดปิดปิดเอออ่าเรียบร้อย ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นี่ก็แค่กลับห้องของตัวเองได้กล้องมาแล้วครับผม แอบถ่าย เดี๋ยวแอบถ่ายมันตอนอาบน้ำ บังอาจ มาอยู่บ้านกูอ่าได้กล้องมาแล้วโอเคอ่านไดอารี่ครับวันที่หกครับผมวันนี้พี่กลับมาบ้านหลังจากหายไปนานฉันไม่คิดว่าพี่จะรู้เกี่ยวกับเรื่องของรังนั้นแต่ว่าบางคนในครอบครัวของฉันต้องรู้ บางคนนี่ใคร ใครก่อน โอเคออกจากห้อง แม่งเอ้ย ทำไมมึงไม่โทรแจ้งตำรวจล่ะไอ้ควาย มีอาหารครับ เอ้าพี่มันล็อก ล็อกทำไมวะพี่ เราก็ คนกันเองอะ โอ้โห ล็อกห้องเฉยเลย เปิดเข้าไปอาจจะเห็นพี่ ชักว่าว ดึงออกมา ดึงออกมา เฮ้ยมันอยู่ในห้องนี้หรือเปล่าเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วปิดอ่า เฮ้ยอ๋อต้องค้นหา อ๋อได้กุญแจครับ home office ออฟฟิศใครล่ะ ออฟฟิศพ่อกูหรือเปล่าวะ อ๋อออฟฟิศพ่อกูเหรอ เฮ้ย นี่ป่ะ เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้เออนี่ไงชัดเจนปิดประตูก่อน อ่า โอเค ค้นเลย ค้นห้องของพ่อ ค้นห้องพ่อทำไมกูถามก่อน ค้นไปเพื่อ เอ้ยไม่แน่พ่ออาจจะมีเบาะแสบางอย่าง เกี่ยวกับอีนี่ เมียเก็บพ่อแน่ พูดไม่ทันขาดคำ เมียเก็บจริงๆใช่ไหมกูถามจริง หาได้เหรอได้บัตรโทรศัพท์ครับพ่อมีชู้ถ้าเมียรู้เราก็เพ่น ไปทางไหนชั้นบนหรือล่าง บัตรโทรศัพท์ก็ต้องไปหาโทรศัพท์ ถูกไหม เสียงใครหายใจมันอยู่ในนี้ เนี่ยเข้าไปเลย ใครมันมาหายใจ เราทุกคนไม่จำเป็นต้องหายใจก็ได้ ตายไปซะ ใช่ได้เหรอ อ่ะแล้วมึงไปไหนอะไรเนี่ยเดินไปทั่วมึงก็บ้านมึง มาขอกูอาศัยก็ไม่ได้มาขอเสือกมาอยู่หน้าด้านด้าน ไหนล่ะค่าเช่า เอาค่าเช่ามาก่อนเดี๋ยวให้อยู่ด้วย เอามา จ่ายค่าเช่านะ เฮ้ย กวนตีนไอ้สัตว์ หลอกว่าแบบเฮ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเฮ้ยเดินผ่านไปแล้วสุดท้ายมาอ้อ ออหน้าไง เดี๋ยวออที่หน้าไง กวนตีนแค่อยากจะขอร้อง ต่อจากนี้ไปถ้าเธอยังอยู่บ้านกู สิ่งเดียวที่ต้องการออกไปได้ไรไอ้สัตว์หน้าด้านอยู่อีกบ้านก็ไม่ใช่บ้านมึงอีเวน Fire Scoop สกู๊ปอะไรล่ะ Scooby Dooby Doo where are you He got some world to you now Scooby Dooby Doo where are you อืม ต้องเรียกชาวสกูปี้ดู มาสืบคดีนี้แล้วล่ะ ว่าอีนี่เป็นใคร อิวบาททุเลศก่อเขากินกระจอกโอ้โหขอโทษพี่ ก็ไม่ได้สายก็ไม่ได้สายล้อเล่นครับล้อเล่นเอาออกไปข้างนอกได้ก็ไม่บอกกู เฮ้ออ๋ออยู่นี่ อ๋อ แม่งเอากูใน cutscene จบ cutscene ปุ๊บเอากูเลย มาอยู่กับกูขนาดนี้ไอ้ห่าเป็นเมียกูเลยดีกว่า แม่งอยู่ด้วยกันหลายคืนเหลือเกิน เดี๋ยวแม่งอ้ายอีก อย่านะสัตว์ปิดประตูได้ไหมเนี่ย เฮ้ยนอกบ้านค่อนข้างสวย ตู้แอบอย่างเยอะ เฮ้ยงานดีงานดี เรียงไงวะเนี่ย อ๋อมีทางเดินโอ้โหก็ไม่บอก เดี๋ยวนะทำไมมีซาว อย่าบอกว่ามึงดักอยู่นี่ไงเก็บดีครับ เฮ้ย ต้องเอามาตักดินแครอทเรืออย่างชอบ อย่างใช่ ไปตักดินแถวนั้นนะ จำได้ อย่าทำกูหัวใจวายได้ปะ ไม่ออกมาก็ดีแค่ไหน นี่ตักตรงนี้อ่า ใช้ไอเทมตักเลย ค่อยๆตักนะ อย่าบอกว่ามันมา เชี่ยระแวง ขอโทษพี่ขอโทษที่นินทานะเจ้าที่รัก เมียเก็บพ่อกูจะเอาเมียเก็บพ่อกูแล้ว ถึงผมไม่ใช่จอร์ดี้แต่ผมก็ชอบเอา เมียพ่อเพื่อน เมียพ่อเพื่อน โอเคไป เสียงมันเริ่มมาแล้ว แอบก่อน แล้วมันจะไปถาวรไหมเนี่ย ต้องสักสามรอบปะ ขุดและแอบสามรอบ รอเสียงมันหมดแล้วเราก็ไปขุดต่อเนาะ เฮ้ยเฮีย ไม่เราจะแอบไงให้รอด จะแอบยังไงให้รอดก่อน เฮ้ย ปิดไฟอาจจะรอดก็ได้ ใช่ไหม อย่าแห่นะกูขอร้อง อยู่ไหนวะ ก็ถือว่าได้ล่อมันเข้าบ้านปะ ก็โอเคเนาะเฮ้ยเชี่ยแม่งอยู่แถวนี้ แม่งเดินวนอ่ะมันผีแคมป์อ่ะ อุตส่าห์ล่อแม่งเข้าไปในบ้านแล้วฉลาด เอาให้เสร็จ กูไม่สนเลยมันให้ไปไหน Make a carrot in the machine โอเค ต้องไปทำน้ำแครอท machine ไหนวะ ตู้ไหน แม่งเดินตามหลังกูอยู่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย อยู่นี่ machine ตู้อ่ะ เป็นตู้ทำน้ำ ไหนวะ เฮ้ย เอ๊ะ อยู่ใกล้ ข้างบน เฮ้ย เฮ้ย อย่าเห็นเลย ได้โปรด ยังไม่ได้ save เลยไอ้สัตว์ แม่ง เดี๋ยวแม่งเจออีก ชิงเปิดออกไปก่อนเลยดีไหม เอ้ารอดเฉยเลย อุตส่าห์กรีดรอ มันจะเดินกลับปะวะ ไปไปไปเอาไปปั่น เอาไปปั่น เอาแครอทไปปั่น คือมึงอยากกินขนาดนั้นเลยเหรอวะ แล้วเสียงมันดังมึงรู้ไหมเนี่ย เถิดมามันต้องมาหน้ากู เชื่อป่ะ คงไม่มาหลังกูหรอก กูยอมโดนอี ก็ให้มันมาดิสัตว์ กูแดกแล้ว มา มาหลังป่ะ กูเชื่อมึงมาหลัง หรือว่ามึงไปดักห้องกู ไอ้ไอ้ขี้ดัก กูวิ่ง วิ่งยัด มึงวิ่งเร็วขึ้นก็เรื่องของมึงไอสัตว์ มาดิ ยิ่งเร็วขึ้น ยิ่งเยอะประสบการณ์ ยิ่งเยอะ ยิ่งเยอะประสบการณ์ มาดิ กูรอ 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 เออกูรอ กูรอ เอ๊ะไม่ได้แดกกูหรอกอ่ะ <laughs> ไฟมันใช้งานไม่ได้อะจริงดิ แล้วก็ พี่สังเกตเห็นอะไรแปลกๆในบ้านปะ อืม คงจะเป็นกลิ่นเหม็นๆมั้ง จริงเหรอ ใช่ โอเคครับผม เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำต่อ